ดำเนินงาน หมกหน่อไม้จ้าไว้ขายมื้ออื่นค่ะนะ
เอาคือบ่ไทยแต่โอ้ยเดี๋ยวก็บ่เปิดเนาะ
เมนูพิเศษสำหรับเช้าวันนี้ หมกหน่อไม้โดยยายหนู
อืม
หมกแรกไป เอิ้นมาหยังเอิ้นมาถ่ายคลิปแม่นบ่
เออไม่ซอย
เอิ้นมาเป็นกำลังใจนี่เอง เราก็อ่ายายหนูสู้ๆสามทุ่มแล้วนะคะอ่าสู้ๆค่ะก็หมกบ่งามจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเราเป็นคนถ่ายคลิป
อีหนูสู้ๆนะจ๊ะ
ลูกสาวก็ยืนเล่นเม็ดข้าว
โอ้ยเขาเว้าดูหลับอดหนึ่งสองสาม
บอกมาข้าวยืนเล่นเม็ดข้าว
เจ็ดแปดเก้า
ไหนดูไหนหมกแรกดูเอาวางวางวาง
แปดเก้ายี่สิบ
วางค่ะ
อ่าอันนี้
หมกหนึ่งหมกเท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
ว้ายหมกละสิบบาทว่าซั่นอุ๊ย
เขายี่สิบเม็ดเอาบ่จ๊ะ
ขายเท่าไหร่
อ่ะสิบบาทก็สิบบาท
ขายให้ถือกินบ่พออิ่มคำเดียว
ถ้าแม่นตลาดก็หมกละยี่สิบบาทละจ้ะ แต่ว่ายายหนู
ไม่รู้สิบบาท
ย้านรวย ขายหมกละสิบบาทพู้นน่ะ
ปกติเขาขาย
หมกละยี่สิบบาทค่ะ
อยากเลยเหรือคุณภาพมันต่ำ
เออ
นี่อย่าว่า
หมูก็หลายหลายซื้อมาให้ตั้งว่าครึ่งโลพู้นเดะหมูก็ดาย
มีหมูบ่
นี่แหละเนาะหมูสามชั้นตั้งว่าครึ่งโล
ให้ทุนเยอะคุณภาพหลากหลายแถมราคาถูก
ที่กองหนึ่ง
เบิดกะทิอีกกล่องหนึ่งกะทิจุกๆเอาจุกๆไปเลยค่ะ หมูสามชั้นครึ่งโล
คุณภาพเลิศ
คุณภาพเลิศๆหมกบักใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า
คนขายตั้งใจขึ้นเดี๋ยวเราบนบ่ได้นอนประกบ
สิบบาทพะนะ มาซื้อซอยเลาแหน่เด้อพี่น้องเด้อเลาขายหมกละสิบบาท
โอ้ทุกเอ้ยลูกขายให้เขาเลย
โอ้ย
ยายหนูสู้ๆ
คือตาย
ไม่เป็นไรหรอก
เย่ๆ
เอาค่ะส่งกำลังใจจ้ะอย่าเฮ็ดหลายหมกหลายมันนานแล้วเฮ็ดหมกใหญ่ๆ
เก่งจังเลย ราคาสิบบาทรับรองกำไร
แล้วก็
ล้วน
แล้วก็ขายสิบบาทเฮ็ดหมกใหญ่ๆ
เออ กำไรหรือขาดทุนกับบ่ฮู้
อย่าเว้านำไปค่ะดำเนินการไปค่ะ
เอ๊ะนั่นนี่ไผกินบ่สิได้อยู่นะน้ำเปล่าเนาะ <laughs> ก็บ่ได้สิเล่นหยังดอก
ยายหนูสู้ๆอ่ะสองหมกแล้ว ได้แล้วสามสิบบาทแล้วค่ะสามสิบบาทแล้วจ้าเป็นตารวยเนาะอ่าไป
ๆเจ้าว่าหมกซอยวันไหนเจ้าว่าตายคลิป
<laughs>
ไม่
อ่ะอ่ะยายหนูสู้ๆใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องเฮ็ดหมกใหญ่ๆยาย
เดี๋ยวก็ยังว่าสิขาดทุนอยู่
<laughs> มันจั่งแล้วไวมันร้อนเนาะร้อนร้อนคนอาบน้ำแล้วก็สิเอิ้นเรามาร้อนร้อนยายหนูสู้ๆ
นี่หนูซื้อซื้อ
อ่ะสี่หมกแล้วค่ะ
สี่สิบแล้ว
ได้สี่สิบบาทแล้ว
เออเงินยังบ่เขาเขาจะบอกไว้ก่อน
ได้จักสิได้ขายบ่ได้ขาย <laughs> ได้สี่สิบบาทแล้วแซ่บเด้อคือบ่ใส่พริกตู่แม่
ใช่อยังได้ล่ะ
ใส่แล้วบ่
ใช่แล้ว
มาหมกที่ห้าเอาอีกครึ่งร้อยแล้วเด้อได้หมกที่ห้ามาครึ่งร้อยแล้วได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งแล้วเย้
ที่ละสี่กันนี่แม่สนิทนะนี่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 
เฮ็ดแหมนางเฮ็ดแหมเฮ็ดเฮ็ดหยัง
เอานี่มันอันนั้นเออเอาของมันเอาจับไว้จับไว้ทาง
ไปค่ะไปค่ะยาวไปยาวไปเอาไปค่ะไปโอ้หมกที่ห้ากำลังจะมาหน้าตามันบ่คือหมู่
ไปไปบอกข้าแกงแกคนนึงเขาได้
เออ เออจั่งย่อยลงไปเอาแม่คือเฮ็ดแตกกะทิมันก็โอ้
อืม
ไปค่ะ เดี๋ยวเรามานับตอนสุดท้ายว่ายายหนูเลาจะหมกได้จักหมก
สิบ
ตอนนี้ก็ได้ห้าหมกแล้วอ่าจ้ะ
ร้อยหนึ่งพอดี
เยอะว่ะเยอะว่ะ
เยอะแล้วเยอะแล้วพอละ
เยอะแล้ว
ยังบ่ทันได้ค่าหมูสามชั้นคืนอยู่
จ้ะพี่น้อง
ค่ากะทิเด้อบัดทีนี้กะทิหมูสามชั้นเอาเป็นร้อยหนึ่งพอดีร้อยหนึ่งบ่
เนี่ย
ร้อยหนึ่งพอดี ค่ะสมมุติว่าได้ซื้อใบตองก็คือ
<laughs> ไม่ต้องกับหน่อไม้
เออใบตองกับหน่อไม้ทำ
หน่อไม้บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อก็ได้เขียนคือเก่า
ตุ้มๆเข้าไปแล้วเอาน้ำใส่น้ำ
น้ำใส่ด้วยนะคะ อันนี้คือหมกแรกพอบ่
แรกเออก็ได้
อันนี้เป็นหมกแรกนะจ้าอันนี้คือการบังถือบังคับมาให้หมกที่เราไม่เคยมีความรู้เรื่องหมกเลยยายได้ไหมไม่ต้องเขียนเป็นไม่บังคับเลยมันคือบางงานได้ไหมได้ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ไหมมันจะไม่เบี้ยวๆคิดไปหรอ
ไทยหยังไทยไทยยืนไทยไกลๆมันเห็นหน้าคนเนาะ
แต่เขาบอกแค่มือกับพ่อ
เฮ้ยเอาไปไหนมันบ่ได้มันเดี๋ยวพันแล้วเฮ็ดแล้วมันเดี๋ยว
โอ๊ยเดี๋ยวใช้เวลาเท่าไหร่ก่อน
อ่ะแต่ไม่สวยอะยาย
โอ้ย